ชวนมาดูปลานะคะ เลิกเรียนเสร็จแล้ว อะไรคะ มีอะไรคะ หนูยิ้มหนูแย้มชวนคุณแม่มาดูอะไรอะ
อืม
มาดูอะไร มาดูอะไรคะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไร
น้ำเยอะมาก
อ๋อ แล้วมีอะไรอยู่ในน้ำคะ
ปลาว่ายนะ
อ๋อเหรอคะ ทุกวันนะคะจะ
ปลาปลา ไหม
ทุกวันจะต้องมาแวะตรงอ่าง
ไหม
ปลาก่อน เขาเลี้ยงปลาหางนกยูง
มันตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้
อ๋อ ตรงไหนคะ นะเดี๋ยวแม่ดูชัดๆก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยจริงๆด้วย เออ มีหางสวยมาก เขาเรียกว่าปลาหางนกยูงค่ะ หนูยิ้มหนูแย้ม
ก็ตรงนี้
เดี๋ยวทำเราทำความเข้าใจก่อน ระวังเศษขนมจะตกลงไปอ่างปลานะ มันจะทำให้น้ำเน่าเสียได้ เข้าใจไหมคะ
แล้วก็ปลาก็เหม็นเลยเหรอ
ปลาจะตายค่ะ เพราะน้ำเน่า ไม่มีอากาศหายใจ ไม่มีออกซิเจนในน้ำ ปลาก็จะตาย
ไม่ป้าไม่ป้า เดี๋ยวเอาขนมหนีไกลๆค่ะ
ค่ะ
ดี ดี
อืม
แม่เดี๋ยวเอาขนมหนีไกลๆ
ค่ะค่ะ มีปลาเยอะไหมคะ
หนึ่งเยอะค่ะ นี่ไง ไม่สีขาว
เอาฝากป้านี้ก่อนไหมเอาฝากป้านี้ก่อนค่ะ
ไม่ใช่หน่อย มาอีกแล้ว
เอาขนมฝากป้านี้ก่อน วันนี้หนูยิ้ม หนูยิ้มหนูแย้มมาโรงเรียนเป็นไงบ้างคะ สนุกไหม
สนุกค่ะ
คุณครูให้ทำอะไรบ้าง
ให้ทำ ทำมังกรไฟค่ะ
ให้ทำมังกรพ่นไฟเหรอคะ
ว่าปลามันกิน
กินอะไร
กิน
โอ
ขนม้
นี่ขนมอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลามันกิน มันกินปลามันกิน กินเลยปลามันกิน
มันกินสาหร่าย อ๋อ ที่โรงเรียนให้ทำอันนี้เหรอคะ มันคืออะไรคะ
มันคือมังกรพ่นไฟ
มังกรพ่นไฟ เอามาอวดนะคะ ครูให้เตรียมอุปกรณ์มาจากที่บ้านแล้วก็ให้ อันนี้คืออะไรคะ
เขา มังกรพ่นไฟ
อ่ะพูดชัดๆค่ะไม่ได้ยินเลย
มังกรพ่นไฟ
เอามังกรพ่นไฟ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเล่นยังไง เดี๋ยวเอาไปทำให้คุณพ่อดูที่บ้านนะคะ ตอนนี้ไปเก็บที่บ้านก่อนค่ะ เอาไปเก็บในกระเป๋าก่อน พร้อมกลับบ้านหรือยังคะ
ยัง
ทำไมอะ กลับบ้านแล้วเหรอ ไป กลับบ้านดีกว่าปะ ไปบ๊ายบายพี่ปาบ๊ายบาย เดี๋ยวจะรีบ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะรีบเอามังกรไปให้คุณพ่อดูก่อน บ๊ายบาย
ก็รีบมาเหรอ
ค่ะ วันนี้ทานข้าวกับอะไรนะ วันนี้เดี๋ยวคุณแม่ดูก่อน เมนูอาหารทานข้าวกับอะไร
มานั่งกับ
วันนี้ทานข้าวกับผัดหมี่หรือเปล่า ใช่ไหมคะ วันนี้กินเส้นหรือกินข้าวคะ
กินข้าว
กินข้าว กินข้าวเหรอ หนูยิ้มวันนี้กินเส้นหรือกินข้าว
กินข้าว
อ๋อ กินเส้นอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยแต่ไม่อร่อยเท่าไหร่
อ๋อ ไม่อร่อยเท่าไหร่ ไปกลับบ้านดีกว่า